ครับกราบสวัสดีครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมหนุ่ยหนองตาโล่ โอเควันนี้ก็จะมีพระเครื่องของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์รุ่นหนึ่งมาให้ทุกท่านได้รับชมและแนะนำให้เก็บศึกษานะครับ ก็ นี่ครับนี่จะเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ ลงยาสีน้ำเงินนะครับ เป็นเหรียญทรงสำเร็จหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ออกในปี 2558 นะครับจัดสร้างโดยมูลนิธิหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็พิธีใหญ่นะครับอันนี้ผมก็เพิ่งจะได้มานะครับผมก็เลยมาถ่ายคลิปแนะนำ ถ้ามีโอกาสก็ ให้เก็บนะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ อันนี้คือทางเหรียญ นี่ก็จะเป็น ใบหน้านะครับ จะเห็นไหม โอ้ภาพ เบลอมาก เป็นลงยานะครับเนื้อเงิน ก็จัดสร้าง 3,000 เหรียญนะครับตอนนั้นทำบุญ 1,500 บาท สั่งจองอันนี้ก็จะเป็นหมายเลข1260นี่นะครับ นี่คร่าวๆนะครับภายเหรียญ เดี๋ยวผมจะส่อง ให้ ทุกท่านได้รับชมแบบชัดๆก็เหรียญนี้น่าเก็บนะครับเป็นเหรียญที่จัดสร้างโดยมูลนิธิ เหรียญสวยมากเนื้อเงิน ก็ผมยังชอบเลยจะมีหน้ากากทองคำด้วยครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเสนอธรรมดา ไม่ต้องส่องอะไร นี่นะครับ เดี๋ยวนะผมเอาเหรียญนี้ออกก่อน ด้านข้างก็จะเป็นตัวตัดแบบนี้ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับจะตอกโค้ดไว้ด้านซ้ายหัวช้างแล้วก็ตอกรันหมายเลขไว้ด้านขวานะครับ ดูตามเหรียญครับมี โอ้ดูนี่ดู ตามเหรียญ สวยสวยสวย นี่ให้รับชมใกล้ๆ นี่ก็จะเป็นเนื้อเงิน ก็น่าเก็บสะสมนะครับ ถ้ามีโอกาสก็แนะนำให้เก็บนะครับอนาคต ก็ อาจจะมีมูลค่าเพิ่ม ก็วันนี้ก็สวัสดีครับมาแนะนำนะครับ